เว้นระยะหยุดรอ เข้าครั้งละหนึ่งคันระวังชนไม้กั้นปรับ หมื่นห้าพัน บาทครับ
อ่ะค่ะพี่คะเมื่อวานนะคะที่บอกว่าที่น้องจะขับรถเข้ามาส่งอาหารที่โดนไม้กั้นตีเหมือนรถนะคะเหตุการณ์เป็นยังไงคะ
ครับ ก็หลังจากแลกบัตรเสร็จน้องก็ขี่เข้าไปนะขี่เข้าไปช่วงที่ว่าไม้กั้นมันเปิดอยู่แล้วใช่ไหมแต่มีคุณลุงเดินออกมาจากหมู่บ้านใช่ไหมมาลอดไม้กั้นแล้วน้องเขาก็ไปไปถึงพอดี
เออ ค่ะ ค่ะ
แต่น้องเขาไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้มองข้างบนใช่ไหมเออเขามัวแต่มองโทรศัพท์หรือแบบว่า เขาไม่ได้ระวังไม้กั้นหรอกเขาเขาไม่เห็นด้วยใช่ไหมเขาแบบจะดูว่าไปบ้านเลขที่เท่าไหร่เออเขาบอกเขาไปแล้วใช่ไหม เขาไม่แบบที่ผิดเนี่ยหมายความว่าคุณลุงก็เดินผ่านเซ็นเซอร์ตัวนี้ไม้กั้นมันลงน้องเขาก็ชนพอดีแค่นั้นเอง
แล้วไรเดอร์เขาก็น่าจะไม่รู้
คือไม้มันลงมาพอดีในขณะที่น้องเขาขับ
อ่ามีแค่
ขับรถเข้าไปแล้ว
แค่นั้นเอง
แต่หน้ารถของน้องนี่คือผ่านเข้าไปแล้ว
ครับ
หน้าหน้ารถของน้องนี่คือผ่านเข้าไปแล้วถูกไหมแล้วไม้มันลงมาตีใช่ไหมคะ
อ่า
คนเดินผ่านออกมาพอดีเลยแล้วน้องเขาก็ขี่เข้าไป
อ๋อมีคนเดินผ่านมาด้วยอ๋อ
อ่าเดินผ่านเซ็นเซอร์ตัวนู้นแต่เพราะหน้าที่ของเราเองบริการอยู่แล้วครบร้อยหรือหมายความว่าตรงเนี้ยเราจะไม่เปิดแบบผิดพลาดตรงนี้ห้ามผิดพลาดถ้าเกิดเราเปิดแบบว่าปุ๊บเนี่ยเรากดไม้กั้นไปตีรถเก๋งรถเครื่องรถมอเตอร์ไซค์หรือคนเดินเราผิด
ค่ะ
ใช่ไหมแต่ไม่ใช่เคสนี้นะเราให้ฟังเลย
และนี่คือน้องเขาไม่ได้ขับชนใช่ไหมไม้มันลงมาตีพอดีเลยใช่ไหม
ใช่พอลูกค้าเดินออกปุ๊บ พอดีแล้วน้องเขาก็ขี่เข้าไปพอดี
ก็ก็เหมือนกับน้องก็ชนด้วยแหละเพราะน้องก็ไม่เห็นใช่ไหมน้องก็ไม่เห็น
มันในจังหวะที่ไม้ลงมาพอดีแล้วน้อง่เขาขับเข้ามาถึงพอดีอย่างนี้ใช่ไหม
ใช อ่าใช่จังหวะพอดีกันเลยเพราะแบบว่าที่ผมมองเนี่ย
เขาเดินออกปุ๊บน้องเขาขี่เข้าเลยพอเขาเดินปุ๊บไม้มันก็ค่อยๆลงอ่าน้องจังหวะนั้นน้องก็เข้าไปพอดี
อ่า
อ้าวแล้วคุณลุงคนนั้นเขาเดินมายังไงนะทำไม
เขาเดินจากมุมโน้นมุมโน้นซ้ายไปขวามือโน้นสุดเลยไอ้ทางแบบเราเห็นตั้งแต่ข้ามข้ามตรงสีขาวนะข้ามคลองมาเรื่อยๆแต่เราไม่ทัน
ไหนไหนเขาเดินลงตรงไหนเขาเดินมาตรงไหน
จริงๆเขาน่าจะเป็นออกทาง
เขาจะออก
อ่าเขาออก
เขาเดินมาทางนี้
ครับ
แล้วไหนเขาเดิน
ลอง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 ไปเดินมา
เปิดผมเปิดเปิดไม้กั้นเลยคุณพงษ์
อ๋อลุงก็เดินอ๋อนี่คือเซ็นเซอร์
เห็นแล้วว่าเขาจะเดินมาช่องนี้ใช่ไหม
อ๋อนี่พอมาก็นี่เซ็นเซอร์ก็ขึ้นอย่างนี้
อ่าแบบเนี้ยสมมติว่าแบบจะลงเขามีจังหวะการขึ้นลงเขาเสาปุ่มสีเหลืองนั่นแหละ เออช่วงไม้กั้นมันโดดกันไปอ่ะใช่ไหมพอเดินผ่านเข้ามาปุ๊บเนี่ยไม้ก็ลงน้องก็ขี่เข้าไปพอดี
อ๋อเข้าไปจังหวัดน้องเขาผ่าน
จังหวะจังหวะพอดีแล้วไม่
คือผ่านสวนกันน่ะ
อ่าไม่มีใครคิดถึงว่าเออแบบว่ามาวิ่งชนวิ่งชนเพราะน้องเขาไม่เห็นไม่แบบ
เขา เขาไม่อ่าเนี่ยเขาก็บอกอยู่
คือน้องเขาไม่ได้จูงใจชนคือไม้มันขึ้นแล้วไม้มันขึ้นอยู่
ไม้มันลงมาแต่
ไม้มันลงไม้มันลง
แล้วทีนี้มีคนเดินผ่านเดิน
มีคนเดินสวนมาระหว่างเดินสวนมาน้องก็วิ่งเข้าไปแล้วไม้มันก็ลง
อ่าก็คือน้องเข้ามาอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
แลกบัตรตรงนี้แหละ
จ้าโอเคค่ะ
แล้วก็คือ
ทำท่าแรกบัตร
พอพอตอนแลกบัตรเสร็จออกออกเลยไหมหรือว่าจัดของอยู่
ก็ ใช่
แต่ว่า
เรา
เก็บบัตร
ผมผมไปเปิดให้
ถามแบบเมื่อวานเนี่ย
ปึ๊บ
พอแลกบัตรอ่ะพอแลกบัตร แต่อ๋อแลกบัตรเขาอาจจะออกช้านิดนึงแล้วก็
อ่า
บ้านเขาจะเดินมาทางนู้นพอดีถ้าคนเดินผ่านปุ๊บไม้มันจะลงอ่าจังหวะนั้นอะไม้มันจะลงที่ลุงที่ลุงคนนั้นเดินเข้ามา
ไอ้ ไอ้ตรงนั้นผมไม่ได้สังเกตหรอกเพราะเก็บบัตรปุ๊บผมก็บิดไปปกติ
อ่านั่นแหละพอเซ็นเซอร์จับมันก็จะลงนั่นแหละครับ
พี่ไปเปิด
อ่า
บ้านเลขที่เมื่อวานเนี่ยที่เราไปส่งอ่ะ
หนึ่งหนึ่งสองแปด
ไม่ไม่อันอันนี้มามามาทำ
อ๋ออ่ะโอเคพี่เอาน้องๆไปไปที่อ่ะไปอ่ะอันนี้ไปได้ยังครับพี่
มาทำแบบเมื่อวาน อ่าคุณคุณไปเปิดยัง
อ่ะน้องๆขับรถไปอ่ะอ่ะเมื่อวานน้องไปไงอ่ะ
อ่าอ่า
แล้วก็อาจจะยังไม่ออก
อ่าอ่าคุณคุณต้องลองไปเปิด อ่าเปิด
อ่าประประตูมันเปิดแล้วแหละ
อ่าเปิดเปิดแล้วไป
ตอนขับไปเมื่อวาน เออ
เดินเข้ามาออกมา
เออ
อ๋อมันตีเข้าที่มือ
ใช่ครับ เราจับตรงนี้ไว้ไงแล้วแล้วตรงนี้มันบิดเข้ามามันโน้มอย่างเงี้ย
ถ้าจับ แล้วเวลาโดนมันยังไงเออ
คะที่บอกว่าพอจะเข้าหมู่บ้านแล้วแลกบัตรแล้วทีเนี้ย
จ้ะ
พอจะเข้าจริงๆที่ไม้มันลงมาตีอะค่ะแม่คะแล้วทีเนี้ยลูกชายเป็นไงบ้าง
เจ็บข้างในอ่ะเจ็บในอกแล้วก็นิ้วมือข้างซ้ายส้น
ค่ะ
แล้วก็โทรศัพท์ที่เขาใช้วิ่งแก๊บอ่ะแตก หน้าหน้าก็หน้าโทรศัพท์อะแตก
ตอนนี้ก็มือลูกชายก็ซ้นอยู่
ส้นอยู่
ไม้มันลงมาตีอะค่ะลงมาตีมือ
ค่ะ ไม้มันลงมาฟาดเลยอ่ะ แล้วก็เบรกไม่ทันไง
ค่ะ
อ่า
ใครคุณป้า เด็กกันวันไหนครับ เหตุเมื่อวานนะฮะ
เกิด
บ้านอะไรยัง
เหตุเกิดกันไหนคะ
เมื่อวานตอนเย็น
อืม
เหตุเกิดเมื่อวานตอนเย็น
จ้ะ
พอลูกชายป้าเข้าบ้าน มาบ่นให้ฟังว่า ตัวเองรู้สึกเจ็บ
เจ็บเจ็บหน้าอก ไม้ที่กั้นในหมู่บ้านน่ะมันฟาด
มาคุยกับแม่แล้วแม่ก็เลยถามว่าไปโดนอะไรมาใช่ไหม
จ้ะ นั่นแหละ
แล้วตอนนี้น้องเป็นไงครับลูกชายป้าเป็นไงตอนนี้
ก็ อาการแบบว่าเวลาขับรถนานๆมันก็เจ็บข้างในอ่ะ
ค่ะ
ในโครงในอะไรเราเนี่ย อืม
นี่คุณป้าก็เลยมาแจ้งความไว้
จะมาแจ้งความแต่ทีนี้นิติเขาก็มาเขาก็จะมาแบบว่าแจ้งความเอาผิดอ่ะ
คือต่างคนต่างแจ้งความว่างั้นเถอะ
จ้า
ค่ะแล้วนี่ลูกชายคุณแม่ไปหาหมอยังคะ
ไปมาแล้วมีใบแพทย์มีใบรับรองแพทย์ด้วยแต่อย่างเงี้ยถ้าที่เขาจะเอาผิดอย่างเงี้ยถ้าเกิดลูกชายหนูตายไปทำไงอ่ะ อ่า
ถ้าลงมาฟาดหัวอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ หาว่าเขาไม่ระวังไม่อะไรไม่ใช่เพราะเพราะมันเบรกไม่ทันนะ เบรกไม่ทัน
เอา ไปพูดอะไรวะ ไม่ตรงตรงเขาเอาเราเนี่ย ประมาณให้เขาเรียกอะไรละเมิดทำให้เสียทรัพย์
ข้าวส่งอาหารให้ลูกค้าใช่ไหมคะที่สั่งนะที่หมู่บ้าน
ครับ
ช่วงเวลากี่โมง
อะไรที่หมู่บ้านที่อย่างว่าที่
ที่หมู่บ้านนนนิชา ประมาณช่วงประมาณสักบ่ายโมงบ่ายสองนะครับ ผมก็เข้าไปปกติ พอไปถึงป้อมรปภก็แลกบัตรปกติ แล้วทีนี้รปภก็ คืนบัตรแล้วก็รับบัตรเสร็จปุ๊บแล้วรปภบอกว่าเชิญครับ ไม้มันก็เปิดอยู่ แต่พอผมขับไปถึงจะถึงไม้ ไม้มันลงมา
น้ำลงมา
ใช่ครับ
ซึ่งหน้ารถเราก็เลยไปแล้วเลยเข้าไปข้างในแล้วใช่ไหม
คือเนี่ยมันลงมาช่วงนี้เลยครับ
อ๋อ
ช่วงนี้กระจงกระจกเนี่ยพับหมดเลย
อ๋อมันมาตีช่วงกระจกเราเลย
ใช่ ใช่ครับตีกระจกปุ๊บแล้วทีเนี้ยไอเนี้ยมันก็งอพองอปุ๊บมันก็ดันตรงนิ้ว นิ้วก็ซ้นแล้วก็ไม้มันก็ชนช่วงหน้าอก เพราะว่าพอเวลาเราเบรกปุ๊บตัวเราต้องอยู่อย่างนี้อยู่แล้ว ใช่ครับ
คือมันลงมาตีช่วงนี้ทั่วโดนโทรศัพท์โดนอะไรด้วยไหม
ใช่ อันนี้เอาไขควงไขไปหมดแล้วโดนโทรศัพท์โทรศัพท์ก็ มีจอขอบจอแตกตรงเนี้ยครับ เพราะว่า
อืม
มันจะอยู่อย่างนี้
อืม
แล้วทีนี้มันลงมาปุ๊บมันก็ดึงกันนะครับ ใช่
ตีลงมาเลย
ใช่ครับมันตีลงมาพับลงมาตรงนี้เลย มันเนี่ยเนี่ยเนี่ยรอยมีอยู่มันมาปุ๊บตรงเนี้ยแล้วมันก็สไลด์ลงมาอย่างนี้เลย เพราะเวลาเราขับไปรถมันหยุดไม่ได้เลย ใช่
ไม่ได้ชน
คือ
ไม่ไม่โดนตรงนี้ช่วงตรงนี้เลย
คือ
แล้วมันก็
ช่วงช่วงนี้เราไม่คือมันลงมาโดนช่วงนี้
ใช่ครับเนี่ยมีรอยอยู่เลย
อืม
โดนตรงนี้พอดีปุ๊บแล้วก็คือเราก็เบรกแล้วมันเบรกไม่ทันแล้วมันก็ไหลมาปุ๊บ
อืมอืม
แต่ไม้กั้นมันอยู่อย่างเดิมไงแต่รถมันก็ไหลไปเรื่อยทีนี้มันไม้กั้นมันก็งอ
อืม ไหล แล้วนี่วันนี้เราเดินทางเข้ามาแจ้งความ
ใช่ครับลง ลงบันทึกประจำวัน
ลงที่ประมาณ
แต่แต่ตำรวจเขาบอกว่ามันเป็นการ ละเมิดทางนู้นก็ละเมิดทางนี้ก็ละเมิด ทางนู้นจะลงว่าให้เราเนี่ย จะเอาเป็นคดีอาญาแต่ตำรวจแนะนำว่ามันไม่ใช่เพราะว่าถ้าคดีอาญา ตั้งใจจงใจทำให้ทรัพย์สินเราเสียหายขวางอยู่แล้วเราวิ่งเข้าชน หรือเราเอาอะไรไปทุบ นั่นถึงเป็นคดีอาญาทำให้ทรัพย์สินเสียหาย แต่อันนี้ถือว่าเป็นการละเมิด เขาก็ต้องอันนี้ก็เป็นการละเมิดเหมือนกันเพราะรปภบอกให้เราไปได้
ใช่
แล้วไม้ยกอยู่แล้วอยู่ๆไม้ลงมาทีนี้เขาบอกเขามีคลิป ในคลิปนั่นเหมือนกับว่าไม้ลงมาแล้วคนเดินมาสามวิ สามวิไม้ลงมาแล้วเราวิ่งไปชนมา
ถ้าเราเห็นเราก็ไม่ไม่อยากจะขับไปชนหรอกพี่
แล้วไม้มันสูงประมาณขนาดเนี้ยถ้ามันลงมาแล้ว
สูงเนี่ยประมาณนี้ครับ ตั้งอย่างนี้เลย พอลง
ไม่ไม่หมายหมาย
ไม่ใช่ไม่ใช่
พอลง
ถึงหมายถึงลาบลาบ
พอมันลงมาแล้วอ่ะถ้ามันลงมาราบแล้วอ่ะ
ก็ประมาณเนี้ยครับ ประมาณช่วงตรงนี้พอดีเลย เนี่ย
ถ้าช่วงตรงนี้ถ้าถ้าเรานั่นมันจะต้องโดนแถวนี้ก่อน
ใช่มันต้องโดนด้าน
พอ
มันต้อง
หน้า
ไม่ตอนตอนมันลงอ่ะมันจะลงมาช่วง
โดนแถวนี้ เออ
กลางนี้พอดีเลย
แสดงว่าเราไม่ได้ไปชน
ใช่ใช่ ใช่
ถูกไหม
ใช่ครับ
ใช่
แสดงว่าไม้ลงมาเลยรถเราเลยเข้าไปแล้ว
ใช่ เลยแล้วครับเพราะมันเพราะมันมาคาอยู่ช่วงตรงเนี้ย
เออ เออ
อ๋อมันลงตรงกระจังนี่
ใช่เนี่ยเดี๋ยวมันมีรอยอยู่ มันลงปุ๊บแล้วมันก็สไลด์ลงมานี่
ถ้าเราชนมันต้องโดนตั้งแต่นี้แล้วลูดขึ้นมาถูกไหมฮะอ่า
นิ้วโป้งฝั่งซ้ายครับซ้น
แต่เขาบอกให้ไปโรงพยาบาลรัฐบาล
แล้วก็เจ็บ หน้าอกนิดหน่อยใช่ครับตอนที่ช่วงจังหวะที่แบบไปกระแทก
หน้าอกไหม
ไหลไป
กับไม้ไหลไปกระแทกกับไม้
พอเราเบรกรถมันก็ต้องไหลไปอะนะ
ใช่ครับเพราะมันโอ้โหมันมันใกล้เกิน
พอพอมันลงแล้วระยามเขาบอกว่าไงบ้าง
ก็ไม่มีใครคุยเลยเงียบช่วยก็ยังไม่มาช่วยเลยพี่
เรา
แล้วรถเราล้มไหม
รถล้มล้มลงไปหน่อยนะครับแต่ผมประคองขึ้นมาไว้ไม่ได้แบบให้มันแบบแปะพื้น
เห็นว่าเห็นว่าเขาจะฟ้องเราอีก
ใช่ครับ
แจ้งข้อหาเราอีก
ใช่ครับ
เขาจะฟ้องแพ่ง
ทั้งที่เรา
ทั้งที่เราก็เจ็บตัวเราไม่ได้ตั้งใจที่จะทำ คือถ้าถ้าไม้มันมันปิดกั้นอยู่เราไม่ขับเข้าไปชนนะครับแต่ทีนี้เราเห็นไม้เปิดแต่พอเราขับไปถึงแล้วไม้มันปิดลงมา
ดีไม่โดนหัว
ใช่ครับ
ถ้าโดนหัวนี่เกิดตายขึ้นมาอีก
เกิดลูกตายทำไงอ่ะ
ใช่พี่
เออ
เราก็ต้องมา
เกิดลูกตายทำไง
โดนหัวขึ้นมาเนี่ย
ลูกถ้าตายอีกแม่ก็อยู่คนเดียว
ถ้าลงมาโดนหัวแล้วลูกเราตายขึ้นมาหรือเจ็บ พิการทำไง
เนี่ย
เว้นระยะหยุดรอ เข้าครั้งละหนึ่งคันระวังชนไม้กั้นปรับ หมื่นห้าพัน บาทครับ
ความใช่ไหม
ทีแรกเขาตั้งใจว่าได้รับมอบอำนาจจากทางผู้ใหญ่
อ่ะ
ของหมู่บ้านให้มาแจ้งความ เรียกร้องค่าเสียหาย โดยมีคลิปมา ซึ่ง ร้อยเวรเขาก็เอาคลิปไปดู แล้วฟังจากเหตุการณ์ทั้งหมดร้อยเวรเขาก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นการละเมิดไม่ได้ตั้งใจ ถ้าจะเป็นคดีอาญามันต้องตั้งใจทำให้เสียทรัพย์ นี่คือการแนะนำของตำรวจ นะฮะเขาก็เลยแนะนำให้ทางนู้นไปฟ้องศาลได้เลยทางแพ่งว่าเสียหายอะไรเท่าไหร่ยังไงก็ว่าไปแล้วก็ให้ทางเราเนี่ย ก็หาหลักฐานไว้เตรียมไว้ไปแก้เราก็จะฟ้อง เราบาดเจ็บ จากการละเมิดของเขาเพราะเราได้รับ
ได้รับอนุญาต
อนุญาตจากรปภแล้วคือแลกบัตรแล้วอะไรแล้วรปภบอกเชิญครับ แล้วไปเนี่ยไม้เนี่ยมันตั้งอยู่
พอหน้ารถเราพ้นแล้วลง
นะฮะ แต่ทีนี้มันจะกี่วิอะไรเนี่ย พอบอกให้ไปทางนี้ก็ไปแหละแล้วจะมีคนเดินผ่านมาแล้วมันไปตัดเซ็นเซอร์ไม้มันจะยังไงเนี่ยนั่นอันนั้นมันเรื่องของรปภและนิติเขาละ เราเป็นคนนอกเราไม่สามารถไปรู้ได้หรอก ถูกไหมฮะนี่ก็ไปธรรมดาแล้วก็ไม้ก็ร่วงมา ไม้ก็ลงมาแล้วก็อะไรคิดว่าไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องอย่างนี้ แต่วันนี้เนี่ยอยู่ๆเขาโทรมานะฮะแล้วก็บอกกับลูกว่าเนี่ยไม่ได้อ่านเหรอ ไม้น่ะ ถ้าชนไม้เสียหมื่นห้าใช่ไหม เนี่ยอยู่ๆเขาพูดมาอย่างเนี้ย นะฮะก็เลย ถึงต้องมา ที่โรงพักแล้วมาฟัง ก็ทางร้อยเวรก็ต้องขอบคุณร้อยเวรนะฮะที่แนะนำ
นี่ชื่อเราปะนันอิน
นะฮะก็ต้องขอบคุณร้อยเวรครับ ครับ ในกรณีอย่างเนี้ยผมอยากทราบว่าใครผิด แล้วจะต้องไป เสียค่าซ่อมอะไรต่ออะไรของเขาอีกเนี่ยเขาจะมาฟ้องแบบนั้น เขาต้องการแบบนั้นอยากจะทราบว่าเรื่องเนี้ย ใครผิดครับ
ลูกลูก
ลูกผมผิดเหรอแล้วถ้า
ผิดหรือว่าใครผิด
เอ่อหรือว่าใครผิด ทางรปภซึ่งวันนี้ผมบอกนะว่าเขาเอารปภมาด้วย เพราะรปภอยู่ในเหตุการณ์ แต่เขาก็ไม่เอารปภมา
สามคนเนี่ยก็หารกันสมมติว่า